มีคนเบิ่งปะ
อืม
ได้ปะ
อืม
กูอีกแล้ว
มึงก็แบบว่า
กูไม่รู้
เอ้ย
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ที่บอบีมันฟังที่อย่างเอาบอบี มันฟังที่อย่างวะ อีที่เราไปกินหมูกระทะที่บอกว่ามันร้องแหมแซ่บเท่าๆนั่นแหม
ใคร
ของพญยังวะเกี่ยวสุพรรณนั่น
เฮ้ยหน้ากูใสจังเลย ผู้ใด
พูดอีสาน
อีใดอีใบเตยกับอีเอ็น
โอ้ยบอกเท่าๆที่เราไปลองนะ ที่ว่าเขาแบบเงาเสียงนั่นน่ะ
จากเมล
ไม่บอก
สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย
ผู้ใดตายเนี่ยวะ
อะไรแก สวัสดีครับ เล่นกับ แฟนนะครับ
ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่กำลังดูอยู่เนาะก็ เข้ามาดูคนอวดผีกันได้นะคะตอนนี้ผีกำลังทำรายการอยู่ค่ะ
โอ้ยสัตว์
ไหนที่กาแฟเขาบอก
โอ้ยซื้อตัวเองนี่ก็รอเถอะ ก็รอเลยซื้อโอ้ยปาดปากก็โดดเหม็นที่ดี
<laughs>